กราบสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิร์สุผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวอีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะป๊าดพ่อพี่น้องน้องเดียเห็นครั้งแรกเนาะก็คิดว่าแต่เป็นงานบุญของคนไทยแต่ที่ไหนไหล อุบัติเหตุเกิดขึ้นไหลทุกเมื่อจริงๆเนาะนี่คือการแข่งขันของคนไทยเนาะก็คือไอเดียและฝีมือนี่บ่ธรรมดาจริงๆแข่งขันรถอีกระแตนเดินตามก็ว่าไร ทุกอย่างจะเป็นจังไดเดี๋ยวน้องเดียจะพาพ่อพี่น้องไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยเนาะแต่ต้องบอกเลยก่อนเนาะว่า มีทั้งความเสี่ยงแล้วก็ความม่วนแล้วก็สนุกเนาะเสียงก็สิบ่ค่อยออกปานใดเนาะเพราะว่าเจ็บคอเนาะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อ ที่จะนำคลิปนี้มา reaction ต่อเนาะถ้า เอฟ ซี ถ้าได้อยากเบิ่งคลิปเต็มเดี๋ยวน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะปะตอนนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยเนาะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นไปมาจังไดไป
นี่อยู่เลนนอกนะครับผม เอาไม่รู้จะยังไงนะเพื่อน
เอาละฮะ มาชมในเที่ยวแรกนะครับ
พี่กระเด็นมาข้างหน้าครับมาข้างหน้าหน่อย
ของการแข่งขันนักกีฬาพร้อม เข้าที่ วาง ไป ก่อนแล้ว
เอารอบก่อนเอารอบก่อน
โอ้โหสุดยอดครับ สูสีมากนะฮะสำหรับคู่นี้ใน
ถอยมาเลย
เที่ยวแรกนะครับ
ถอยไปนู่นเลย
ได้อยู่ สองที่ได้อยู่อันนิดหน่อย
ฮะ
อันนิดหน่อยกับสอง
อ่าต่อไปก็จะเป็นการสับ
สะพานไม่ตึงหรอ สะพานตึงไหม
เลนด้านในในด้านนอกนะฮะ
ตึงไม่ตึง เอาอีกหน่อยได้อยู่ มือเครื่องมันก็อ่อนเหมือนกันแหละ
ฮะ
เครื่องมันก็อ่อนเหมือนกันแหละ
รอบเกียร์สองตรงปลายมันไม่ได้เนาะมันมันรอบมันตกนะ
เราแค่ตรงนี้แหละ
เอาอย่างงี้พอไปประมาณครึ่งก็สับหนึ่ง อัด
จากนึงมันก็มันเดิมเลยหรอบอก
บอกแต่ว่า
เราก็ซูซีนะเราไม่ได้เปรียบแค่เราอยู่ เราเสียเปรียบแค่เราอยู่วงนอก วงในได้เปรียบอยู่แล้ว
เออเอา
จะเข้าอยู่เมื่อกี้เราฉีกเขาไม่ได้ไง
พอพอพอ
ระหว่าง ช่างตีพบกับ
เฮ้ยข้างหน้าเลยครับ
จิมนะครับนักกีฬาพร้อม เก้าสี่ ระวัง
ข้างใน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  ข้างในข้างใน ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาสู่แดงนะครับที่ขาตีโค้งเข้าด้านในนะครับ อ่าโอ้ สุดยอด
ตึงสายพานนิดหน่อยก็เพีย ยังดึงอยู่นะเมื่อกี้ มันได้เปรียบอยู่แล้วมี
ใช่
มันกินไปแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะวงในอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้สายพานมันหย่อนนะตึงตึงอีกนิดหน่อยนะ
บอก โอ้โหหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
นะครับเพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ก็จะให้ทำการจับฉลากเพื่อที่จะอยู่ในเลนในนะครับ
อ่า ไปบังลุก ไปสู้เขา
ให้ เข้ามาหานะฮะที่ฝ่ายเทคนิคก่อนนะครับ
เดี๋ยวได้จัดการเอง
ในรอบนี้นะครับฉลากจะมีหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง นะฮะทีมไหนที่จับได้หมายเลขหนึ่งนะครับ จะได้อยู่ในเลนในนะครับ อ่ะเราให้เข้าพีทนะฮะเพื่อที่จะทำการ ปรับปรุงอ่ะเดี๋ยวมาจับฉลากก่อนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวทีหนึ่ง <laughs> เออสุดยอดเลยนะครับ นี่ขนาด นะฮะ
อะไรนะครับ สายสอง สายพานมันไม่ตึงมันมันยานนะครับหลายรอบ ครับ
อ่าเดี๋ยวตัวแทนนะครับมาหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับอ่าเพื่อที่จะมาจับฉลากนะฮะ เอาลู่หรือว่าเลนนะครับ นี่นะฮะเราทำเหมือนรถแข่งเลยนะครับต้องเข้าพีทนะฮะ เพื่อสับเปลี่ยนยางนะครับ
ลอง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 ดูลองดูลองดู นั่นแหละแค่นั้นแหละ เห็นไหม
มันดึงอ่ะมันฟรีนะตอนออกอ่ะ
ฮะ <laughs> ฮะ จุกหายนานแล้ว เอามาแบบจุกหายเลยแหละ
พ่วงพ่วง
โอ้ยทางโจเล่นว่าจะเข้าเล่นไหนได้มันกระปุก
เด็กน่ะกัดโจ้เล่น
ฮะ
ให้มันลุกเข้าในอย่างเดียวเลยน่ะ
นั่นแหละมันมันใครอยู่ในคือได้เปรียบที่สุดน่ะ
มันไปเทิมมันพุ่งด้วยไปเทิมมัน นี่จัด
น่าจะสี่แล้วหรอกพี่
ไม่ได้มาเตะไปไหน
ไม่
จริงบอก มันมันตับหนึ่งได้สู้ซองเลยแต่เปลี่ยนมาโทนใหญ่อยู่ต้องเตือนปรังไปช่วย
อืม เฮ้ยขอรูปกับบำรุกหน่อย <laughs> ตอนเด็กค่ะ เออเอา เออเออมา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  มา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 
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตัวแทนทีมนะฮะ
ฮะ
เพราะว่า ขึ้นอยู่กับดวงของท่านนะครับว่าใครจะจับได้เลนในนอกจากการไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบและก็เทคนิคที่จะใช้ในการแข่งขันแล้วแต่ทีมของท่านนะครับ นะฮะในลูกปิงปองนี้นะครับจะมีอยู่สองหมายเลข ทีมไหนที่จับได้หมายเลขหนึ่งจะอยู่เลนด้านในนะครับโอเคนะครับเที่ยวแรกใครชนะนะฮะเที่ยวแรก
ก็ ใครชนะไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวให้น้องจับก่อนนะครับเชิญเลย
ยอดไหมตัวขับ
โอ้สุดยอด
ตัวตัวตัวขับฟังตะเคียนสุดยอดเลย
ปีหน้าถ้าไม่ลงนะอย่าดึงตัวมาอีกนะ
อ่า หมายเลขหนึ่งอยู่ด้านในนะครับเลนในอยู่เลนนอกนะครับโอเคครับตามนั้นนะฮะ
เอาเล่นไหน ไม่มีปัญหา มีโอกาสเข้าในเหมือนเดิม
ตัวเมื่อกี้ช้านิดหน่อยแพ้
เออเซเว่นบ่เซเว่น
อย่างน้อยอย่างน้อยเขาแซงไทยก็ยังดี
เออเดี๋ยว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 ให้เขาเข้ามาก่อนเดี๋ยวเขาให้มาก่อน
ว่าจะลงเลยนะลงไม่ได้
อืม
จอด
ใช่
ลิงลมมารอบเรียบร้อย
ใช่
เออ ใช่เลนนอกอาจจะแพ้ตรงนี้เลยดิ
ฮะ
เลนนอกอาจจะแพ้ตรงนี้เลย
มันตรงนี้มัน
โค้งเลยเออ
มันมันไม่แฉะมันเป็นแฉะไปปุ๊บมันออกตัวมันฟรีได้ได้เร็วกว่าเนาะตรงนี้น่ะ
เข้ามากกว่าไปกว่า
<laughs>
ครับในช่วงนี้นะฮะอยู่ระหว่างรอบรองชนะเลิศนะครับ ที่ จะ ชิงดำในเที่ยวที่สามนะฮะเพื่อหาผู้ชนะ เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับ
อ่า
และในช่วงรอชิงชนะเลิศเพื่อรอท่านประธานในพิธีนะฮะที่จะเดินทางมาในพิธีปิด
อืม แต่ถ้า ถ้ามันขึ้นมาถ้ารอบมันมามาเร็วก็เร็วนะ
เราจะให้ทีมที่สมัครในประเภทสวยงามนะครับนำรถมาโชว์แล้วก็จอดเรียงนะครับ เพื่อให้คณะกรรมการได้ เดินตรวจดูนะครับและก็ให้คะแนนซึ่งจะมีถ้วยและก็เงินรางวัลให้กับทีมที่ชนะเลิศในประเภทสวยงาม
รอบชิงตอนที่หนึ่งก็จะดูเดือดเลย นี่จริงๆนะ
ซึ่งจะให้ทีมในประเภทสวยงามนะฮะนอกจากจอดแล้วจะให้ท่านได้ขับ
ยกยกดูยกดูยกดู
นะฮะวนในบริเวณ
โอ้
ที่เป็นเส้นทางราบหรือทางเรียบนะฮะ หนึ่งรอบเพื่อให้ นะครับ คณะกรรมการและก็ผู้ชมได้ชม ท่านสามารถที่จะ เบิ้ลรถนะครับ ให้มีลูกไฟออกมาได้หมดนะครับ
ใช่ แต่เวลาเลี้ยวอย่าอย่าหักศอกมากเด้อถ้า
ป๊าดหลังจากที่น้องเดียได้เบิ่งหรือว่าได้รับชมเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ว่าหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายเลยหลายที่จะมีการแข่งขันออกมาแบบเสี่ยงแล้วก็บ่ง่ายที่จะแบบโอ้โฮหม้องนั่งหั้นน่ะก็เป็นตาตาเสี่ยงตาย้านเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่สำหรับฝีมือคนไทยคือสุดยอดก็น้องเดียก็ดีใจนำคนที่เขาเจ้าชนะไปเด้อป๊าดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเรื่องง่ายจริงๆได้นี่แบบค่อนข้างที่บอกว่าได้เลยว่า ยากแล้วก็เป็นตาย้านหายากที่จะมีคนกล้าแข่งขันแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าถ้า เอฟ ซี ท่านใดมีคลิปดีๆก็สามารถแนะนำน้องเดียได้ในเด้อคลิปวิดีโอนี้น้องเดียจะได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องน้องเดียสาวลาวในเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีบ๊ายบาย